ทดลองฟังกับ Amarinbooks Podcast ดั่งตะวันฉายฉาน กู้ม่าน เขียน พันไมแปล บทนำที่ไม่มีส่วนเกี่ยวข้อง ครึ่งเทอมหลังของปี 4 ในมหาวิทยาลัย เป็นช่วงเวลาที่ยากลำบากที่สุดในชีวิตฉัน การสมัครงานไม่จบไม่สิ้น การสัมภาษณ์ต่างๆนานา การสอบป้องกันวิทยานิพนธ์จุกจิกน่าปวดหัว ไหนจะยังมีงานเลี้ยงอำลาที่แต่ละงานล้วนไม่เมาไม่เลิก ทั้งหมดนี้คงต้องใช้คำว่าโกลาหลมาบรรยาย ทุกคนเป็นเหมือนลูกข่างที่หยุดไม่ได้ ต้องหมุนติ้วไปอย่างไม่เป็นตัวของตัวเอง จนกระทั่งช่วงเวลาที่ต้องหยุดก็มาถึง คืนวันที่ 23 เดือนมิถุนายน อาเฟิร์น เพื่อนที่นอนอยู่เตียงฝั่งตรงข้ามกับฉัน เป็นคนแรกในหอพักเราที่เดินทางออกจากหนานจิง เธอเดินทางไปเซี่ยเหมิน สถานที่ไกลแสนไกลที่ฉันรู้จักแต่ชื่อ ฉันไม่เคยคิดว่าจะมีวันแบบนี้ วันที่ฉันน้ำตาไหล วิ่งไล่ตามรถไฟที่เร่งความเร็วจากไปพร้อมกับเสียงหวูด ฉันเป็นเด็กที่มีความสุขและสุขภาพแข็งแรงมาตลอด ฉันไม่เคยรู้จักกับการจากลาอย่างแท้จริง จนกระทั่งนาทีนี้ ต่อไปเราอาจไม่ได้เจอกันอีก ต่อไปต่อให้เราได้เจอกัน ก็ทำได้แค่อยู่ด้วยกันเดี่ยวเดียว แล้วก็ต้องแยกย้าย บางทีตอนนั้นอาจจะไม่เศร้าเหมือนตอนนี้ เพราะต่างฝ่ายต่างไม่ได้มีความสำคัญเหมือนตอนนี้ หรือเราต่างเข้มแข็งขึ้น แต่ช่วงเวลานี้นาทีนี้ ตอนที่เธอจากไป ฉันทำได้เพียงเดินร้องไห้อยู่ที่ชานชาลา ลาก่อน ความเป็นวัยรุ่นช่วงสุดท้ายของฉัน เราไม่สามารถทำตัวเป็นเด็กเล็กๆได้อีก เพราะเราเรียนจบแล้ว ตอนที่ 1 ปลายเดือนมีนาคมของปี 4 ในมหาวิทยาลัย ฉันจบการฝึกงานที่สำนักงานบัญชีแห่งหนึ่งในอู่ซี เดินทางกลับมหาวิทยาลัยที่หนานจิง ความจริงฉันอยากทำตัวเป็นมอดในข้าวสาร อยู่กับบ้านสัก10 วันครึ่งเดือนมากๆ แต่เห็นชัดว่าความรักของแม่ใกล้ถึงจุดสิ้นสุด หลังจากฉันกวาดตู้เย็นที่บ้านจนเกลี้ยงด้วยสีหน้าละห้อย ก็ต้องระเห็จกลับหนานจิงไปอย่างมีความรับผิดชอบ ตอนที่อยู่บนรถ ฉันส่งข่าวไปให้รูเมท แตงโมกลิ้งกลับหนานจิงแล้วจ้า พวกเธอมาตั้งขบวนต้อนรับฉันที่หน้าประตูมหาวิทยาลัยซะดีๆ ผ่านไปราว10 นาที ซือจิ้งตอบกลับมา เธอเป็นใครฉันไม่รู้จัก ฉันหัวเราะหึหึกดข้อความรัวๆ เหรอ งั้นช่างเถอะ สงสารตัวเองจัง มือซ้ายถือไก่ มือขวาหิ้วเป็ดหนักหนัก โยนทิ้งไว้บนรถดีกว่า ครั้งนี้แค่10 วินาทีก็มีข้อความตอบกลับมาเป็นชุดติดๆกัน ซือจิ้ง อะที่แท้สุดที่รักกลับมาแล้วอยู่หน้าประตูนั่นแหละไม่ต้องไปไหนพี่สาวจะไปรับเธอ เสี่ยวเฟิ่ง แตงโมยอดรักสุดคะนึงหาไม่ได้พบหน้ามานานในที่สุดวันนี้เราก็จะได้แทะน่องเป็ดด้วยกันแล้ว เร่าร้อนหน้าขนลุกจริงๆทันทีที่ลงจากแท็กซี่ฉันเห็นคนกลุ่มหนึ่งยืนอยู่หน้าประตูมหาวิทยาลัยโดดเด่นสะดุดตาตามคาดหอพักฉันมีกัน6คนนี่มากัน9คนหญิง5ชาย4ไก่1ตัวกับเป็ด1ตัวไม่น่าช่วยเพิ่มสายใยรักได้ขนาดนี้หรอกมั้ง ฉันนึกเสียใจที่ไม่ได้ชิงแทะน่องไก่ไปสักน่องตอนอยู่บนรถ <coughs> ทุกคนเล่นใหญ่เกินไปไหมอ่ะ หัวหน้าเข้ามาดึงหูฉัน ยายบ้าช่างสรรหาเวลากลับมาจริงๆนะยะ วันนี้เราจะไปกินที่ร้านเหอเซิ่งกัน ปฏิกิริยาที่ฉันมีต่อคำว่าเหอเซิ่งคือ เหอเซิ่งเท่ากับปลาต้มผักดองอร่อยเหาะ เท่ากับหมูเส้นผัดพริกอร่อยเหาะเท่ากับเต้าหู้ผัดไข่ปูอร่อยเหาะ ฉันกลืนน้ำลายพลางชูไก่กับเป็ดในมือ อย่างฉันนี่พอจะนับได้ว่ามีของกำนัลพิเศษไม่ต้องจ่ายตังค์ปะ ซือจิ้งทำท่ารับไม่ได้ เธอน่ะทำหอเราขายหน้าให้มันน้อยๆหน่อยวันนี้จวงซวี่เขาเลี้ยง ฉันชะงัก จวงซวี่เหรอ ฉันปลายตามองไปทางคนที่ยืนอยู่ห่างออกไป คนอื่นๆพอเห็นฉันมากน้อยก็ยังเดินเข้ามาหามีแต่เขาที่ยังยืนอยู่ที่เดิมสวมสเวตเตอร์สีเทาอ่อนไม่แสดงสีหน้าท่าทีอะไรทั้งสิ้น จวงซวี่ ปฏิกิริยาที่ฉันมีต่อชื่อนี้คือ จวงซวี่เท่ากับ นักศึกษาที่โดดเด่นที่สุดในสาขาการเงินระหว่างประเทศเท่ากับหนุ่มหล่อที่แค่ยืนเฉยๆก็ยกระดับภาพลักษณ์ของหนุ่มๆในมหาวิทยาลัยเราให้สูงขึ้นอีก เท่ากับ เพื่อน ที่คลุมเครือของหลงหลง เดี๋ยวนะ เนี่ยซีกวงยายโง่สมองกลวง ฉันรู้สึกแสบตาขึ้นมานิดๆผ่านมาตั้งนานแล้วไม่ได้เรื่องเลยจริงๆอะไรบางอย่างทำท่าจะทะลักออกมาอยู่ได้ ฉันรีบแหงนหน้ามองฟ้า1วินาที2วินาที มองอะไรอยู่ได้ หัวหน้าผู้นิยมการใช้กำลังดึงหูฉันแรงๆพวกเขาคงแหงนหน้ามองฟ้าตามฉันกันมาพักใหญ่ ฉันฝืนยิ้มกระพริบตาปริบๆอย่างไร้เดียงสา แปลกจังวันนี้ไม่ยักมีฝนสีแดงตกลงมา จวงซวี่ไม่เคยเลี้ยงข้าวใคร ต่อให้ตอนที่ได้รับทุนเรียนดีก็ตามทุกคนต่างรู้ว่าพ่อของเขาเสียไปนานแล้วที่บ้านมีแต่แม่ที่ร่างกายอ่อนแอป่วยออดๆแอดๆและน้องชายที่กำลังจะขึ้นมัธยมปลายอีกคนหนึ่ง แต่เขากลับไม่เคยแม้แต่จะยื่นขอทุนสำหรับนักเรียนที่ขาดแคลนทุนทรัพย์ พอพูดออกไปถึงเพิ่งรู้ตัวว่าเหมือนกำลังแดกดันคนอื่น ทุกคนมีท่าทีกระอักกระอ่วนเล็กน้อยอาเฟินถลึงตาใส่ฉันอย่างเอาโทษหยิกมือฉันเต็มแรงต่อหน้าทุกคน เจ็บอ่ะเธอไม่ได้ตัดเล็บมานานแค่ไหนเนี่ย น้ำตาฉันแทบเล็ด สงสารตัวเองจริงๆที่ต้องถูกเพื่อนร่วมหอทรมานทรกรรมจนชิน ทำให้ตอนนี้ได้แต่โกรธแต่ไม่กล้าพูด นอกจากนึกน้อยใจว่า ฉันไม่ได้ตั้งใจซะหน่อยหมาลนต้องกัดคนฉันใดตัวฉันที่กำลังลนก็ต้อง จุดจุดจุด สุดท้ายยังคงเป็นหลงหลงที่ช่วยไกล่เกลี่ย จวงซวี่เขาเซ็นสัญญากับธนาคารเอที่สร้างไห่ได้เงินเดือนหมื่นกว่าแน่ หรอธนาคารเอเงินเดือนหมื่นกว่าเงินเดือนระดับนี้ต่อให้เป็นนักศึกษาวิจัยยังไม่แน่ว่าจะได้ ฉันมองจวงซวี่ด้วยสายตาตื่นตกใจเช่นเดียวกับที่เขากำลังมองฉัน ดวงตาสีดำสนิทจับจ้องฉันราวกับอยากรู้ว่าฉันจะมีปฏิกิริยาอย่างไร ฉันคิดไปเองหรือเปล่านะ แต่ไม่ว่าอย่างไรฉันก็ควรแสดงความยินดีกับเขาฉันจึงเดินเข้าไปพูดด้วยน้ำเสียงจริงใจ ดีใจด้วยนะจวงซวี่ อ๋องั้นต่อไปเวลาฉันไปเที่ยวสร้างไห่คงต้องอาศัยนายช่วยเลี้ยงดูปูเสือทั้งเรื่องกินเรื่องเที่ยว พรุ่งนี้เธอถึงจะกลับไม่ใช่หรอ ระหว่างที่ฉันกำลังพูดพล่ามก็ถูกเขาตัดบทด้วยน้ำเสียงห้าวทุ้มกังวาน ฉันมองท่าทางวางมาดของเขาอึ้งๆมึนตึ๊บไปเล็กน้อย นี่นายจะถามอะไร อาเฟินรีบเข้ามาคว้ามือฉันลากตรงไปที่ร้านเหอเซิง จวงซวี่ตกลงนายจะเลี้ยงไม่เลี้ยงฉันหิวจะตายอยู่แล้ว ต่อจากนั้นฉันถึงเพิ่งนึกขึ้นได้ตอนเห็นอาหารอร่อยเต็มโต๊ะในร้านเหอเซิง ถ้าฉันไม่โดนแม่ไล่ให้รีบกลับมาฉันก็ต้องกลับมาวันพรุ่งนี้จริงๆเพราะเมื่อวานฉันโทรบอกรูเมทว่าจะกลับพรุ่งนี้ จวงซวี่เขาไม่ได้คิดจะเลี้ยงข้าวฉันสินะ ว่ากันตามเหตุผลถ้าเป็นคนที่มีศักดิ์ศรีหน่อยจะต้องโยนตะเกียบทิ้งและเดินออกไปตอนนี้เลยแต่ฉันใช่คนที่มีศักดิ์ศรีแบบนั้นซะที่ไหนเชอะฉันงับซี่โครงแรงๆการกินเป็นสองเท่าต่างหากที่เป็นตัวฉัน ฉันกินแต่กับไม่กินข้าวแถมยังกินของแพงเครื่องดื่มก็ต้องเป็นน้ำผลไม้คั้นสดๆกินเป็นพายุบุแคมกินแบบสวาปามกินเหมือนตะเกียบมีชีวิต แตงโมเธอเป็นตัวอะไรเนี่ย เสี่ยวเฟิงซึ่งนั่งอยู่ด้านซ้ายมองฉันอย่างหวาดๆฉันถึงเพิ่งรู้ว่าตัวเองกลายเป็นจุดสนใจในโต๊ะไปซะแล้ว ไม่รู้ทุกคนหยุดตะเกียบหันมามองฉันกินอยู่คนเดียวตั้งแต่เมื่อไหร่ จวงซวี่นั่งตรงข้ามกับฉันเขาเหลือบมองมาแวบหนึ่งแล้วยกมือขึ้นเรียกบริกร สั่งอาหารเพิ่มครับ ฉันยังไม่ทันหน้าแดงหัวหน้าซึ่งขนาบด้านขวาฉันหยิกขาฉันแรงๆสำรวมหน่อยสิยะ หยิกอีกแล้วนะ เซ็ง ฉันแค่แปลงความเสียใจและความโกรธเป็นความเจริญอาหารต้องรุนแรงกันขนาดนี้เชียว ไม่กินก็ไม่กิน ถึงอย่างไรก็กินไม่ลงแล้ว ฉันเอาตะเกียบจิ้มจิ้มตีนหมูในชามอย่างหมดอารมณ์ นึกไม่ออกว่าเมื่อกี้กินมันลงไปได้อย่างไรทั้งที่เลี่ยนขนาดนี้ ไม่นานบรรยากาศบนโต๊ะอาหารก็คึกคัก แน่นอนว่าหัวข้อหลักอยู่ที่งานของจวงซวี่ แฟนของหัวหน้ากับซือจิ้งอยู่หอพักเดียวกับเขา พอเบียร์เข้าปากมากเข้า สองคนที่ขนาบซ้ายขวาก็กอดไหล่จวงซวี่พลางพูดเสียงอ้อแอ จวงซวี่ นายเป็นคนที่เทพที่สุดในคณะเรา ต่อไปพวกพี่น้องต้องอาศัยนาย ซือจิ้งมองยิ้มยิ้ม ดูท่าหลงหลงคงต้องหางานอีกรอบ เสี่ยวเฟิ่งกินพลางถามเสียงอู้อี้ ทำไมต้องหาใหม่ล่ะ ที่ได้ตอนนี้ก็ดีอยู่แล้วไม่ใช่หรอ เพราะงานนี้มันอยู่หนานจริง ไกลจากซ่างไห่เกินไป น้ำเสียงของซือจิ้งคลุมเครือ เธอขยิบตาอย่างซุกซน อ๋อ เสี่ยวเฟิ่งลากเสียงยาวเหมือนเพิ่งเข้าใจ อยู่ๆก็หันมาทางฉัน แตงโม ฮะ ฉันกำลังตั้งหน้าตั้งตาจิ้มตีนหมูในชามถึงกับสะดุ้ง เมาหลงหลงกันอยู่ไม่ใช่หรอ จะเรียกฉันทำไม ไก่ที่เธอเอามาอร่อยดี เสียงของเธอพออกพอใจมาก ฉันพูดไม่ออก เสี่ยวเฟิ่ง เธอมันเป็นหมู เธอมันเป็นหมู หัวหน้าพูดแทนใจฉันอย่างไม่ปราณี ดูเหมือนคนที่คิดแบบนี้จะไม่ได้มีแต่ฉันคนเดียว ซือจิ้งหัวเราะวกกลับมาที่เรื่องเดิม ดูเหมือนช่วงนี้จะมี job fair ของทางซ่างไห่ หลงหลงเธอจะไปไหม ถามอะไรอย่างนั้นก็ต้องไปสิ หลงหลงวางตะเกียบลงด้วยท่าทีสง่างาม ที่ซ่างไห่มีโอกาสก้าวหน้ามากกว่า ก่อนหน้านี้ฉันส่งเรซูเม่ไปตลอดแหละ ซือจิ้งกระพริบตา พวกเรายังไม่ได้ว่าอะไรเลย เธอจะร้อนตัวทำไม ในที่สุดฉันยัดตีนหมูที่โดนกระหน่ำย่ำยีเข้าปาก อยู่ๆก็รู้สึกว่าอาหารมื้อนี้ทั้งน่าเบื่อและยาวนานมาก อาจเพราะก่อนหน้านี้ฉันกินอิ่มเกินไป สายตาเผลอเหลือบมองจวงซวี่ เขากำลังหันไปคุยกับจัวฮุย แฟนของซือจิ้ง ดูเหมือนจะไม่ได้สนใจเรื่องที่พวกผู้หญิงคุยกัน ติดตามหนังสือเล่มนี้ต่อได้จากร้านหนังสือชั้นนำทั่วประเทศ